ต้องหยู่เต้นก่อนค่ะใหอ่าให้เต้นต่อให้เต้นต่อก <c oughs> ่อนหาเพลงก่อน <c oughs> เธออยู่ดีก็คิดเพลงไม่ออกงงมากเธอกินไหมชีวินวันเนี้อะไรหรอคะจะได้กินไหมครับวันนี้ย ก็เธอก็กินกันไปแล้วไม่ใช่หรอไอ้กินอันนั้นกินบ่อยแล้วหมายถึงว่ากินอันนี้อ๋อมันจะต้องแทบแทบมาโอเคไ,<ๆ> okay, ไหมโดยหน้าตาไมได้ว่าหน้าตาฉันหรือว่าหน้าตาเฟิร์สหน้าตาเฟิร์สเธอโอเคฉ<ๆ>ันเป็นใครฉันมาทำอะไรที่นี่เธอไม่สวยหรอกนะชีวิ้เธอเธอพูดกับฉันแบบนี้เธอจะไม่เอาซีรีส์ยาวใช่ไหม ไมาครับเธอสวยอย่นีซีรีส์เ<ป>ตะห้องกดเกิร์ดไงกดกดดันพี่ชีเร็วเธอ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 เราจะไม่มีเพลงนี้ไม่ได้ปะอ่ะเราต้องมาเพลงนี้ก่อนเพลงอะไรพี่ชี ข้าฉันใหญ่กว่ใครเขม,มีแค่นี้ตมาีฉัน้นฉันจะเก็บแ้ที่ปองปองเอาไวร้รอเจ้าอีผู้เดียวยเธอรู้ไหมวาา่าฉัน ยังเต้นเพลงนี้ไม่ได้เลยตลกมากผมก็เต้นไม่ได uh, ้ครบยังเนี่ยอน่ยไหนครบแล้วแม่ครบยังครับตัวเองครบยังแล้วครบไหมล่ะครับครบก็ได้ครบแล้วครบแล้วครบแล้วหมายถึงเวลาครบแล้วเสร็จแล้วครบแล้วถูกแล้ว ปวดหัวนี่ไงโอ้ยนักกินนักกินได้อยู่นะเธอเธอเธอเดี๋ยวฉันอ่ะจะให้เธออ่ะชิมแล้วให้เธออ่ะป้อนเฟิร์สแล้วก็ผัดกันกินโดยที่พูดไปเรื่อยๆฉันจะให้เธอเล่นเอ็มวีเพลงนี้ในระหว่างที่ป้อนก็จะต้องเล่นเอ็มวีเพลงนี้ไปด้วยได้ โอเคแม่โอเคครับพร้อมยังได้พร้อมพร้อมเ้าเศรเลยเล่ยาแล้วป้อนและพูดด้วยว่าแบบคนดีนะแทนตัวเองว่าคนดีกับที่รักนะโอเคไหมครับ ตอนนี้นะคะเรากำลังพบกับ m อวนะคะของเอ่อโทรูอย่าพึ่งเซม oh.